ค่ะดิฉันชื่อนางสาวอนุชิดาแก้วประชารหัส หกห้าสามสอง ดี หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่แปด ค่ะ ได้หัวข้อการตลาดออนไลน์เติบโตและตลาดสดจะมีการดำรงอยู่อย่างไรค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับกระบวนการแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบของตลาดสดก่อนนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ คือการระบุปัญหาค่ะ โดยการถามความคิดเห็นของลูกค้าหรือถามข้อมูลจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ และสำรวจตลาดค่ะ ซึ่งปัญหาที่พบบ่อยนะคะ คือสินค้าไม่สดใหม่ สินค้ามีราคาแพง ขาดความสะอาด ขาดความปลอดภัยและความสะดวกสบายค่ะ ส่วนข้อที่สองนะคะคือการวิเคราะห์ปัญหาค่ะ เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงของปัญหานั้นนะคะ ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ คือสินค้าไม่สดใหม่เนื่องจากพ่อค้าแม่ค้านะคะนำสินค้าออกมาวางขายไว้นานเกินไปค่ะ หรือจะเป็นสินค้าที่มีราคาแพงนะคะ เกิดจากพ่อค้าแม่ค้านะคะทำกำไรในตัวสินค้ามากเกินไป ขาดความสะอาดนะคะ เนื่องจากพ่อค้าแม่ค้านะคะ ไม่ค่อยช่วยกันดูแลรักษาตลาดค่ะ ส่วนข้อที่สามนะคะคือการหาแนวทางแก้ไขปัญหาค่ะ คือการนำปัญหาที่เราได้วิเคราะห์ไว้นะคะนำมาหาวิธีแก้ไขปัญหา เช่น สินค้าไม่สดใหม่นะคะพ่อค้าแม่ค้าควรนำสินค้าออกมาวางขายให้บ่อยขึ้น หรือเป็นการจัดระบบในตัวสินค้าให้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ สินค้าที่มีราคาแพงนะคะพ่อค้าแม่ค้านะคะ ควรคำนึงถึงต้นทุนสินค้า และความคิดเห็นความต้องการของลูกค้าด้วยค่ะ ขาดความปลอดภัยนะคะ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ควรเข้ามาปรับปรุงสภาพแวดล้อมในตลาดให้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะ ข้อที่สี่นะคะคือการวางแผนการดำเนินงาน การวางแผนการดำเนินงานนะคะ มีรายละเอียดต่างๆ เช่น ระยะเวลา งบประมาณ และทรัพยากรค่ะ โดยตัวอย่างของการแก้ไขปัญหาของตลาดสดนะคะ คือสินค้าไม่สดใหม่นะคะ พ่อค้าแม่ค้านะคะ ควรช่วยกันนำสินค้าออกมาวางขายให้บ่อยขึ้น หรือนำสินค้าออกมาวางขายในทุกๆเช้า ส่วนขาดความสะอาดนะคะ พ่อค้าแม่ค้านะคะ ควรช่วยกันดูแลรักษาตลาดให้สะอาดอยู่สม่ำเสมอ โดยการวางแผนในการจัดทำเวร จัดเวรในการทำความสะอาดในทุกๆเช้าค่ะ ส่วนข้อที่ห้านะคะคือการนำแผนการในการดำเนินงานนะคะ ไปปฏิบัติ คือการติดตามความคืบหน้าของการดำเนินงานอย่างสม่ำเสมอนะคะ และแก้ไขปัญหาหากเกิดปัญหาระหว่างการดำเนินงานค่ะ ส่วนข้อที่หกนะคะ เป็นขั้นตอนสุดท้ายค่ะ คือการประเมินผล เพื่อดูว่าสามารถแก้ไขปัญหาได้หรือไม่ค่ะ ตัวอย่างนะคะ คือสินค้าไม่สดใหม่ จะมีการประเมินโดยการสังเกตจากจำนวนสินค้าคงเหลือ และความคิดเห็นของผู้บริโภคค่ะ โดยสินค้าที่มีราคาแพงนะคะ เราอาจจะมีการเปรียบเทียบราคาสินค้ากับตลาดอื่นๆค่ะ ขาดความปลอดภัย ขาดความสะดวกสบายนะคะ โดยจะมีการสำรวจความพึงพอใจของผู้บริโภคที่เข้ามาใช้ในตลาดค่ะ กระบวนการแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบของตลาดสดนะคะ จะช่วยให้สามารถแก้ไขปัญหาอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ และสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับปัญหาต่างๆในต่างๆของตลาดสดได้ค่ะ ประเด็นปัญหาของตลาดสดนะคะ ตลาดสดนะคะ เริ่มเข้าไม่ถึงกลุ่มลูกค้าใหม่ๆ เพราะภาพลักษณ์เดิมๆที่เด็กรุ่นใหม่ๆอาจจะยึดติดว่าตลาดสดไม่สะอาด มีกลิ่นไม่พึงประสงค์ อากาศร้อน ทำให้เลือกที่จะไปเดินห้างซูเปอร์มาร์เก็ตหรือห้างสรรพสินค้ามากกว่าที่จะมาเดินตลาดสด นอกจากนี้นะคะ ตลาดสดยังมีคู่แข่งที่เป็นตลาดนัดชุมชนที่อยู่ใกล้หอ หรือที่พักอาศัยค่ะทำให้คนส่วนใหญ่นะคะ ไม่ค่อยเดินทางไปตลาดสดที่อยู่ห่างไกลจากที่พักออกไปค่ะ เรามาทำความรู้จักแนวทางการแก้ไข หรือบทความที่มีแนวทางแก้ไขนะคะ สามารถแบ่งออกได้สองแบบคือ หนึ่ง ทางด้านกายภาพของตลาด สอง การเพิ่มศักยภาพในการเข้าถึงลูกค้าค่ะ แนวทางแก้ไขปัญหาของตลาดสดนะคะ หนึ่ง ทางด้านกายภาพของตลาด มุ่งเน้นไปที่การพัฒนาให้ตลาดมีความเป็นระเบียบ สะอาด ไม่มีกลิ่นเหม็น อากาศถ่ายเท มีทั้งพื้นที่ติดแอร์และ open air ค่ะ เพื่อการเติบโตร่วมกันทั้งตลาด และพ่อค้าแม่ค้าในตลาดค่ะ มีระบบสาธารณูปโภคพื้นฐานที่เพียงพอและเหมาะสม เช่น ไฟฟ้า น้ำประปา ห้องน้ำต่างๆ และคำนึงถึงงบประมาณในการติดตั้งและบำรุงรักษาด้วยค่ะ มีระบบการจัดการตลาดที่ดีและมีประสิทธิภาพ โดยอาจจะพิจารณาระบบจราจร ระบบการจัดเก็บขยะ ระบบรักษาความปลอดภัย ความสะอาด ของพื้นที่ตลาดและห้องน้ำ โดยมีกฎเกณฑ์ของตลาดให้พ่อค้าแม่ค้า ในตลาดนะคะ ช่วยกันปฏิบัติตามกฎของตลาดอย่างเคร่งครัด เพื่อสร้างสุขอนามัยที่ดีให้กับประชาชนที่เข้ามาใช้บริการ และเข้าถึงสินค้าได้อย่างสะดวกปลอดภัยและมีประสิทธิภาพค่ะ ส่วนที่สองนะคะ คือการเพิ่มศักยภาพในการเข้าถึงลูกค้า คือการปรับตัวให้สอดคล้องกับพฤติกรรมของผู้บริโภค ที่จะช่วยให้ตลาดสดนะคะ สามารถเข้าถึงกลุ่มลูกค้าใหม่ๆได้มากขึ้น และเน้นไปที่ความสะอาดสะดวกสบาย โดยเฉพาะพฤติกรรมในการซื้อสินค้าผ่านช่องทางออนไลน์มากขึ้น เพื่อเป็นการขยายกลุ่มลูกค้าใหม่ๆ ตัวอย่างแอปพลิเคชันส่งสดของตลาดยิ่งเจริญนะคะ แอปส่งสดนะคะ สามารถสั่งสินค้าในตลาดได้หมดเลย และสามารถหมายเหตุได้ว่าลูกค้าต้องการสินค้าแบบไหน ทางตลาดจะจัดส่งให้ทันทีค่ะ เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายในการออกจากบ้านของลูกค้าค่ะ ส่วนกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าที่ไม่ยินยอมในการเข้าร่วมแอปพลิเคชันนะคะ ทางตลาดอาจจะมีการติดต่อกับเจ้าของร้าน หรือติดต่อผ่านช่องทางออนไลน์ของร้านค้าโดยตรง เพื่อสั่งซื้อสินค้าและบริการเสริมให้กับผู้บริโภค คือการบริการจัดส่งสินค้าหลังใช้บริการให้กับผู้บริโภคค่ะ เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายและสร้างความประทับใจให้กับผู้บริโภคได้กลับมาใช้บริการของทางร้านอีกครั้งในครั้งถัดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ